ครับวันนี้จะพามาทำ ปุ๋ยหมักชีวภาพ นะจากเศษใบไม้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบไม้แห้งทุกชนิดครับ ทั้งใบกล้วยใบไผ่หรือว่าหญ้าที่เราตัดไปนะครับ ตอนนี้ก็รวมๆไปตอนนี้วันนี้จะมา กลับกองนะครับกลับ แล้วก็ลด ด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อให้ย่อยสลายง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ กลับก่อนครับ เพราะว่ามันสะสมมา เยอะครับ เก็บกวาดก็ ผมก็มา รวมกันเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ทยอย เก็บกวาด แล้วก็มาเทใส่ รวมๆกันไว้นะครับสังเกตง่ายก็จะมีทั้ง ที่มันย่อยสลายแล้ว แล้วก็ ใบที่กำลังเป็นใบอยู่ก็มีนะครับ ส่วนที่มัน ย่อยสลายแล้วก็คือ ที่เป็นดำๆใช่ไหมที่ผมกำลังกลับขึ้นมานะครับ อันนั้นเขากำลังย่อยสลาย นะก็จะเป็น ดินนะครับเป็นดิน นะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง กลับ เอาข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ เอาอันใหม่มาไว้ข้างล่าง นะครับ ก็ เสร็จแล้วถ้ากลับขึ้นแล้วก็จะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองนะครับ เอามาผสมน้ำ นะครับ แล้วก็ รดให้ทั่วให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ หาผ้ายางดำนะครับคลุม ครับตอนนี้ผมก็กำลังกลับ ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เยอะนะครับสะสมมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ประมาณสัก เริ่มเก็บกวาดและสะสมมาประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ มีเวลาก็ กำลัง คุยขึ้นมาเห็นไหมครับ สังเกตได้ง่ายคือมันจะดำ นะครับ ก็คือกำลัง ย่อยสลายนะครับ จากใบไม้ใบหญ้า ที่หล่นลงมานะครับ ส่วนมากจะเป็นไม้ไผ่นะครับ ส่วนผมไม้ไผ่ นะส่วนมากจะเป็นไม้ไผ่ส่วนมากนะครับ ใบกล้วย ต้นกล้วยนะครับ ที่เราตัดก็ผมก็จะมาใส่ตรงนี้ไว้ครับ จะเป็น พูดง่ายคือรวมทุกชนิดของใบไม้แห้งนะที่เราตัดทิ้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเผา นะครับ อันนี้ก็กำลังเกลี่ยขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทดลองนะครับแต่ผมว่าผมได้ผลจริงนะครับ ทดลองจริง ทำจริงใช้จริง แล้วก็ได้ผลจริงนะครับ เห็นไหมครับดำๆเดี๋ยวก็คงกลายเป็นดินทั้งหมดนะครับดินปลูก ก็ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ กะว่าเมื่อเป็นดินปลูกเมื่อไหร่ก็จะผสมปุ๋ยคอก อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมก็ทำเองครับทำเอง ครับ ทำเองใช้เองนะครับ ผมว่าใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับจะได้ เข้มข้นนะครับ เราไม่ต้องประหยัด นะครับไม่วิชาการมากครับเน้นการปฏิบัติ นะครับ เอาทั้งขวดเลยแต่เยอะก็จะได้ผลเยอะนะครับ มันจะช่วยให้ ย่อยสลาย นะใบไม้ นะครับได้รวดเร็วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็เป็นปุ๋ยไปในตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผสมจุลินทรีย์แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ อันนี้ก็คลุกเคล้ารอระหว่างรอให้น้ำเต็มนะครับ ถังประมาณนี้นะครับไม่รู้เท่าไหร่ 20-30 ลิตร นะก็เติมลงไปแล้วก็ <coughs> ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับต่อไปก็จะลดน้ำนะครับ แล้วก็ลดให้ชุ่ม นะครับ ลดให้ทั่วนะครับ ทุกขั้นตอนดูเลยนะครับ ทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการทำ นะครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับต่อไปก็จะเป็นดินปลูกนะครับ ในการปลูก พืชผักของเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับแล้วประหยัดต้นทุนไปในตัว นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ เก่งมาจากไหนนะเรียนรู้ศึกษาเอานะครับทดลองเอานะครับ เราก็ลดให้ทั่วชุ่มชื่นนะครับ พอให้มันชื้นๆหน่อย นะครับ ถ้าเป็นไปได้สัก1 อาทิตย์7 วันถึง10 วัน แล้วก็มา สามารถ ลด ได้อีกนะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็คงจะเป็นสัก2 อาทิตย์นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ลดให้ทั่วนะครับ รดทั่วเสร็จผมต่อไปนะครับผมก็จะมีผ้ายาง นะครับผ้าคลุมเก่าๆนะครับ เอามาคลุม ไว้นะครับ ให้มัน ชื้นตลอดเวลา นะครับให้มันอบ นะครับ ปูลงไปนะครับ น้ำที่เราลดลงไปมันก็จะได้แบบ ชุ่มชื้นนะครับฝากติดตามด้วยครับ สวนจ่าแสงโมเดล ขอบคุณครับ